คุณแนนครับผม หนูเป็นไมเกรนปวดทีแทบตายต้องฉีดยาจึงรอด ถ่ายสัปดาห์ละครั้ง นอนหลับยากมากมาก ปวดเมื่อยทั้งตัว ปวดในบ่อเลือด บ่อเลือด สะโพก ต้องวางขาบนพื้นเย็นๆ จึงจะ จุดๆๆกันแล้วกันเนาะ ต่อไปนี้ ลองฟังเสียงจาก original ไม่ต้องผ่านสิ่งใดๆนะครับ เริ่มต้น สูดหายใจเข้าไปลึกๆกลั้นนานๆ ฟังเสียงลุงไปเรื่อยทนไม่ไหวก็คลายลมหายใจออกมาก็หายใจตามปกติ ก้มเงยแหงนส่ายหน้าซ้ายขวา หมุนหัวไหล่ ทำไปประมาณสักสองนาทีได้นะครับ พร้อม ขยับตัวครับท่าน ความรู้สึก ที่เคยมีเคยเป็นมาก่อน ได้ถูกปรับหรือยัง เปลี่ยนแปลงหรือยังครับท่าน ถ้าเปลี่ยนแปลง คำตอบสุดท้าย อยู่ที่ผู้รับเป็นสำคัญครับผม เติมเต็มอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ต้องถามว่าคืออะไร รู้สึกอย่างไร พิมพ์มาแจ้งเพื่อให้ลุงกับคณะทำงานได้รับทราบ ก็ถือว่าเป็นการสื่อสารสองทางได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพสูงมากครับผม ไว้ข้างหน้านู้นวันไหนไม่ทราบ ลุงจะอธิบายเรื่องขององค์ความรู้ ซึ่งเป็นองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับท่าน จบเนาะ ขอให้เปลี่ยนแปลงจากเดิมๆมาเป็นของใหม่ เราก็จะได้มนุษย์พันธุ์ใหม่เกิดขึ้นในแผ่นดินโลกใบนี้ ทั้งหญิงและชายต่างวัยต่างขนาด จบข่าวนะครับ Thank you very big ที่ใช้บริการลุงกับคณะทำงานครับผม